สวัสดีครับมื้อนี้ก็พาโอโซนมานอนบ้านคุณย่านะครับ สิ่งที่จะต้องแวะประจำที่มาบ้านคุณย่าก็คือ เราต้องไปซื้อไก่ย่างห้วยแถลงนะครับ เป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดแล้วครับ ที่อ้ายบอยเคยกินมานะครับน้องโอโซนก็มัก แม่น้องโอโซนก็มักนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในตลาดยามมื้อเช้านะครับห้วยแถลงมีสถานีรถไฟด้วยครับ พี่น้องมีรถไฟมาพอดีรถไฟจอดพอดีเลยนะครับ เราจะไปซื้อไก่ย่างที่หลังสถานีรถไฟนะครับ ไปกันเลย ถึงร้านแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายไก่ย่างของหมู่อ้ายบอยเองหมู่สมัยเรียนตั้งแต่ประถมเลยนะครับ ได้แล้วไก่ย่างครับ นี่อร่อยอีกแล้ว ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็ลองซื้อชิมกันนะครับ รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ อร่อยมากๆ กินอิ่มแล้วก็เดินทางไปเฮ็ดงานกันนะครับ พี่น้องครับ